กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับช่องมีสาระนะครับวันนี้ก็อยู่กับเดียวเนาะกูนาโมเอ็กเกีเอ่อเอเอเกอร์หรือเปล่านะครับน้องผู้ชม วันนี้นะครับอยู่กับ ไอ ดี ใหม่ของน้อง เอฟ ซี คนนี้เลย ไอ ดี นี้ก็ดันฟรีเช่นเคยนะครับผมไปไปดูชุดกันเลยนะครับชุดมีหกสิบสามชุดมีไม่เยอะนะแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมฟรีมีร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปดูในเกมเอา <laughs> ของมีประมาณนี้เลยนะครับน้องผู้ชมของมีไม่เยอะนะ ของมีประมาณนี้เลย เอ็ม โฟร์ ลั่นหนึ่ง เอ เค damage สองนะครับผมมีประมาณนี้ของ ไม่ไม่รู้ว่าเป็น skin แจกหรือเปล่าผมไม่ผมไม่ได้ติดตามแบบ อะไรพวกนี้นานแล้วแต่ผมเล่นนะแต่ผมไม่สนใจแบบอีเวนต์กิจกรรมอะไรพวกนี้เลยเพราะว่า skin เปล่าก็ขึ้นแกนได้พูดตรงๆเออ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้ของประมาณนี้ ลูกซองมีลูกซองลูกซองเดดไอลั่นสองนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเด่นๆเลย ของประมาณนี้เลยนะครับผมของประมาณนี้เลยประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ของประมาณนี้ ไปไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผมสู่ Master บวกสามสิบหก บวกสามสิบเก้า บวกสี่สิบสี่ มาดิบวกสี่สิบมาดิไม่ตัวนะ ลวงหนึ่งโอ้ยมา ตัวที่สองมาแล้วตัวที่สองมาดิครับมาดิครับ แดงแดงลงสองลงสอง โอ้โหชุบแบบนี้ลงสามลงสามเก็บสามยิงขาขาหลุดโอ้โหเก็บเก็บสามแล้วแดงเฮ้ยเฮ้ย โอ้แตกอุ้ยหลังมา แดงไอ้หนึ่ง เอ้ยหัวแตกครับคุณผู้ชม โอ้โหหัวแตกโอ้ยก่อนจะโดนไม่มาดิยืนแบบนี้ล่วงไปดิโอ้ยเจอแต่ไก่วะมาดิมาดิล่วงนิดนึง มาดิครับ โอ้โหแดงแป๊ดนะคุณผู้ชม มีตัวโอ้ยแดงแป๊ด โอ้ยเลือดผมไม่เยอะอ่ะ เอาเลยขึ้น ขังตัวเองแบบนี้ก็ล่วงสิครับแบบเนี้ยเออล่วงไปดิ มาดิ แดงแดง มาดิ หัวแตกแดงแดงคุณผู้ชม มาดิ ลงสองลงสอง ดูแดง ไม่ดาวฮะ ไอ้มันตัวลงใหม่นะไม่ดาวได้ไง มีตัว แดงแดงแดงดิ มาดิ ตัวแตกสวยสวยสวย มาดิครับโอ้ยยิงไม่โดนนะผู้ชมยิงไม่โดน มาดิล่วงโดนเอาเอาโดนเอาเอาโดนไฟ มาดิ ล่วงหัวแตกหัวแตก แดงแดงคุณผู้ชม มีตัวว่า พอโดดยิงเข้าหัวเม็ดนึง ตัวหัวแตก แดงแดงแดงคุณผู้ชม ไอ้ยืนนิ่งทำไมแดงแดงสวัสดีครับ มาดิหัวหลุดไปดิ สวัสดีครับ ลอยหนึ่ง ไอ้หัวแตกหนึ่ง แดงแดง ไป หมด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  ลงหนึ่ง มาดิ ลงสองลงสองลงสอง ลงสามเอาเรื่องมาดิ โอ้ยเม็ดเดียวเม็ดเดียว ลงอีกหนึ่งหูย เอ้ยมีตะเอ้ยมีช่องมีช่องมีช่องนี่หนุ่มนะไปดิ มาดิโอ้ยไม่ดาวได้ไงวะแดงแปนมาดิครับ ต้องเหลืองเหลืองครับผม หัวแตกหัว ไอ้หัวแตกสองหัว โดนล่วงล่วงล่วงมาดิโดน โดนล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งโดนมาดิ มาดิครับมาดิครับสไลด์หน่อยไหม ล่วง ล่วง ไอ้แม่งลง แดงแดง มาดิล่วง มีว่ามีว่า โอ้โหหมดแม็กครับผู้ชม แดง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  ตัวแตกเลยหนึ่ง มาดิไปโอ้โหโอ้โห ไอ้นี่ก็ยิงผมไม่โดน แดงแปนมาดิ มาดิลงหนึ่งลงสองเอ้ยเอ้ยเอ้ย มาดิล่วงล่วงล่วง
Triple kill.
ล่วงหมดป่าวะเอาเอาอีกเอาอีก
Quadra kill.
สวย ตัวตายหนึ่งมาดิมาดิ โอ้ยเข้าหลังหนุ่มน้าไปดิ หัวไม่โดนแดงแดง ไอ้ชุดสองบอกเลยไม่พลาด บอกเลย มาดิล่วงล่วงล่วง โอ้โหหนีแบบนี้หวานเจี๊ยบหนมหนา ล่วง มาดิหัวแตกสวยสวย โอ้โหไม่ง่ายเกิน มาสเตอร์โอ้โหทำไมดันง่ายเกินวะอู้ดันง่ายเกิน ไป ไปกันต่อนะเดี๋ยวดันอีกนิดนึง เดี๋ยวดันให้เพิ่มอีกนิดนึงไปไปกันต่อเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแดงแป๊ะแล้วคุณผู้ชม โอ้โห โอ้โหไม่ใช่ชุดแรกเกิด หัวแตก อุ้ยไม่เข้าหูมันเยอะว่ะ โอ้โหโอ้โหกดเหลืองเต๋อ มาดิ มาดิล่วงมีป่ะอ่ะ รวยหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับล่วงไปดิ หัวแตกโอ้โหโอ้โห อ๋อไม่ดาวฮะ โอ้โหยิงยมแม็กกระสุนหมด หัวแตก มาดิ ล่วง
Wipeout.
ไอเอามาเอามา เอาไปดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย กระโดดยิงหัวแตกโอ้ยเฮ้ยมีตัวกระโดดยิงโอ้ยแดงแดงคุณผู้ชม มาดิมาดิกระโดดยิงโอ้โหหัวแตก
A.
โอ้โหเยอะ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 หลัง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 โดนโดนหนุ่มน้าตลอดเลยอู้หนุ่มน้าหนุ่มน้าเนี่ย เฮ้ยมันด่าโอ้ยมันยิงผมไม่โดน โอ้ยยิงตูดตูดแหกตูดแหกเมื่อกี้ตูดแหก บวกสามสิบสอง มีตัวมีเปิดเปิดแมงมุมแบบโดนแน่โดนแน่นี่นี่โดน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 ยังไงต่อยังไงต่อแดงฮ่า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 เปิดแมงมุมไป มาดิ โอ้ยไม่โดน แม่งมันสไลด์หนอน มันสไลด์หนอนไม่ได้ไม่ได้ ล่วงไม่ได้ มีตัว ตัวแตกแดงแดงครับผู้ชม ถามก่อนโอ้ยเยอะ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 
Triple kill.
มาเดี๋ยวมาเลยเปิดแมงมุมแป๊บนี่ไงอ้าวเออเออ ล่วงหนึ่ง เยอะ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  มาดิมาดิแดงแป๊บ เอาเรื่อง สวัสดีครับ หนึ่ง
Unstoppable.
ชุบก่อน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  ไอ้เก็บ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 ยาไปเก็บยาไปเก็บยาไป ไม่น่าจะมีตัวมาหรอกเอาเดี๋ยวเดี๋ยวดึงยาวๆเดี๋ยวดึงยาวๆอ่ะ โอ้โห มึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไอ้หนึ่งแดงสองแดงแป๊ดมาดิสวัสดีครับ ร่วงไปดิ มาดิหัวแตกร่วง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 สวัสดีครับ โอ้โหเอ้ย อ๋ออ๋อโดนโดนใบโอ้โหจบเลย
呃，对呀，而且。
เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมาสเตอร์ เรียบร้อยนะครับกับ ไอ ดี นี้นะครับผม โตโน่ดีวะไม่แน่ใจว่าว่าสังเขปคืออะไรก็ชอบถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันได้วันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับผม ไอ ดี นี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยเจอคลิปใหม่เจ้าของไอดีอย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยนะครับผมบ๊ายบาย